สวัสดีครับแฟนเพจยังมีเราทุกท่านนะครับวันนี้ผมต๊อบ wootthinan พามาเยือนที่มัสยิดครับชื่อว่าดารุนอามีนอยู่ที่ซอยศรีนครินทร์30 เขตสวนหลวงกรุงเทพครับวันนี้ที่เรามาเนี่ยเรานำถุงยังชีพนะครับที่ท่านผู้ชมได้ร่วมบริจาคกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับมามอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แล้วนี่นะครับข้างหลังที่เห็นอยู่นี้คือมัสยิด นะครับเป็นสถานที่นะปฏิบัติศาสนกิจ 5 เวลานะครับก็เหมือนกับมัสยิดอื่นๆแต่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยมาจากที่วัชรพลนะฮะขนข้าวขนของผ่านรถพุ่มพวงมาถึงที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า วันนี้พวกเขาได้รับผลกระทบนะฮะที่นี่มีอยู่ประมาณ 150 หลังคาเรือนนะครับวันนี้เราจัดมาให้ทั้งหมด 130 ชุดด้วยกันนะครับนอกจากจะมีพวกสิ่งของยังชีพอุปโภคบริโภคแล้วมีไข่ไก่ด้วยใครอยู่แถวนี้ มากันได้นะครับเดี๋ยวตอนบ่าย 2 โมงนะครับผมก็จะเป็น ตัวแทนของเหล่าผู้ประกาศของช่อง topnews จะมาร่วมมอบถุงแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องทุกท่านส่วนใหญ่ที่นี่นะครับเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิม 100% เลย นะฮะตามโครงการที่เรามีวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยๆส่วนหนึ่งของโครงการที่ท่านผู้ชมร่วมบริจาคเข้ามาก็จะมีพี่น้องกลุ่มที่เป็นมุสลิมเนี่ยที่เขาจะสามารถ รับประทานหรือบริโภคอาหารบางชนิดนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนหลายๆท่านเหมือนพวกเราหลายๆคนที่สามารถจะรับประทานได้อย่างชนที่กินอาหารเจมังสวิรัติอะไรแบบนี้ topnews เราก็จะพยายามไปสรรหามาให้ว่าอาหารแบบไหนที่จะทานได้นะครับเราก็จะพยายามให้ส่งตรงถึงโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องไปอันนี้ทานไม่ได้คุณไปให้เพื่อนคนนู้นเพื่อนคนนู้นทานนี่ไม่ได้เอานี่ไปให้กันอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าที่นี่ทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าฮาลาลนะฮะหรือว่าแปลว่าอนุมัติ แบบ 100% เลยคัดสรรมาทุกอย่างแล้วนะครับแล้วนี่ก็คือสถานที่เราอยู่บริเวณภายใน บริเวณมัสยิดดารุนอามีนตรงนี้ก็จะมีร้านค้าขายอาหารเป็นอาหารฮาลาลเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตามที่เรานัดหมายคือตอนบ่าย 2 โมงก็จะมีบรรดา พี่น้องที่อยู่ในชุมชนเนี่ย มาที่นี่ร้านอาหารอร่อยนะครับวันนี้เปิดให้บริการแล้วด้วยวันนี้ก็จะมีนี่เขาให้ผมมาอยู่ตรงจุดนี้ละ ให้ตับอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้หัวหน้าสรคนะครับคุณพัชสิตา และมีพี่ต้นน้ำ แล้วก็มีพี่ผู้หญิงนะครับมีพี่ผู้หญิงมุสลิมที่นี่เขาก็จะคลุมฮิญาบนะฮะเขาเรียกว่าผ้าฮิญาบมีคลุมด้วย คลุมที่ศีรษะนะฮะ นี่พี่ประวิทย์นี่ก็เป็นทีมงานของโครงการยังมีเรานะครับมีทีมงานของเราผ่านทางรถพุ่มพวง topnews มีรถโตโยต้านะฮะ วีโก้ อันนี้นะครับเริ่มเลยนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ หยิบอันไหนได้บ้างหยิบได้หมดทุกอันเลยใช่ไหมโอเค ปึ๊บ นี่ นะครับขออนุญาตทักทายพี่น้องชาวมุสลิมที่รับชมอยู่นะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับจ้าขอล้อตอบแทนนะครับเราคุ้มครองครับผม นี่ อันนี้ชุดแรกนะครับท่านผู้ชม ชุดแรกนี่มาเลยครับจ้าครับ นี่แล้วก็จัดเว้นระยะห่างจัด station เป็นจุดๆให้นะครับ เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดการ เนี่ยทางผู้ชมแฟนข่าว topnews ที่เขาดูช่องเราอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ติดต่อผ่านเข้ามาทาง LINE @TopCare ติดต่อโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือว่าที่ชุมชนเนี่ยได้ ครับผมหยิบได้เลยครับ ได้รับผลกระทบจากโควิดกันเยอะนะฮะในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ โควิด นะฮะประมาณสัก เท่าไหร่นะ20-30 คน20-30 คน30 คน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ในถุงยังมีเราเนี่ยนะครับฮาลาลยังไงบ้างในถุงยังมีเรานี่มีข้าวสาร หยิบได้เลยครับ มีข้าวสารมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฮาลาลหมดทุกอย่างนะครับ นี่ ถุงเนี่ยหนักจริงๆ อันนี้แค่ผ่านไป 2-3 ถุงนะ ถุงเนี่ยหนักจริงๆนะฮะมีขนมขบเคี้ยวด้วย แล้วก็มีไข่ไก่นู่นฝั่งนู้นไข่ไก่ บะหมี่เนี่ยที่ชาวมุสลิมที่เขารับประทานกันได้เนี่ยก็จะมีจายามีซือดะมีรุสกีมี FF มีซื่อสัตย์นะฮะพวกนี้เนี่ยเป็นบะหมี่ฮาลาลแล้วต้องบอกว่าเส้นเขาก็อร่อยนะผมเนี่ยทานประจำในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยบางทีก็ยังไม่ถึงสิ้นเดือนก็ได้ทานแล้วนะฮะ อย่างซื่อสัตย์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาแยกโรงงานออกมาจากทาง มาม่านะฮะทางมาม่า เชิญครับครับผมขอรับคุ้มครองหนักนะจ๊ะ นี่นะครับ นี่ เนี่ยเราก็จะจัดแบ่งระยะเป็นแบบนี้นะฮะตรงนี้ท่านผู้ชมที่เราให้ พี่น้องเขามานั่งรอเนี่ยตรงนี้เดิมทีเป็นศูนย์อาหาร นะครับที่ช่วยเหลือชาวชุมชนที่เขาทำมาหากินอยู่ในบริเวณนี้ทำยังไงดีที่จะให้ทาง ชุมชนมีรายได้ นะครับคณะกรรมการของมัสยิดดารุ้ลอามีนเนี่ยเขาก็จะ ทำแผนประชุมหารือกันว่าจะให้พื้นที่ตรงบริเวณนี้เป็นที่ในการ เปิดทำเป็นศูนย์อาหาร เพื่อ ให้ ชาวบ้านได้มีรายได้ แล้วขายของเนี่ยเยอะนะฮะมีตั้งแต่อาหารตามสั่งนะครับยันชาบูส้มตำเชิญครับ มีทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะนี่ขายอะไรปกตินี่ขายอะไร อ๋อขายส้มตำอยู่ตรงนี้นะครับ ครับเนี่ยตอนนี้ร้านเขาเปิดแล้วมาอุดหนุนกันได้นะครับก็รักษาระยะห่าง New Normal อยู่ที่ซอยศรีนครินทร์30นะฮะ ซอยศรีนครินทร์30นะครับอยู่เขตสวนหลวง นี่ มาได้เลยครับเชิญเลยครับมาเลยครับครับ รักษาสุขภาพนะครับ ถุงเนี่ยล้นๆเลยท่านผู้ชม ล้นๆเลย ถ้าใครติดตามผ่านทาง Facebook ยังมีเราอยู่ตอนนี้นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะไปให้น้องอัมพันธ์วันนี้มาเป็นตากล้องให้นี่ครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเป็นตากล้องให้นะฮะ ให้ถ่ายน้องอัมพันธ์นี่กำลังไลฟ์สดให้อยู่ นะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยอันนี้ชุมชนเขตสวนหลวงเนี่ยเป็นเขตแรกนะครับที่เราเนี่ยมาเป็นชุมชนแห่งแรกเลยในเขตสวนหลวงในย่านศรีนครินทร์นี้นะครับ เพราะว่ามีหลายที่นะที่โทรศัพท์กันเข้ามาบ้างก็ ไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์นะครับแชทเข้ามาหาขอบคุณครับ ผ่านทางท็อปแคร์ว่าที่ชุมชนของเขามีผู้ป่วยโควิดขนาดนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คนป่วยติดเตียง เขตสวนหลวงมีหลายชุมชนนะแต่ว่าที่นี่เนี่ย เท่าที่ถามทางประธานทางคณะกรรมการของชุมชนที่อยู่ที่นี่ก็บอกว่า ปกติก็จะมีหน่วยงานอื่นๆนะมาให้ความช่วยเหลือแต่ เนื่องจากชุมชนย่านนี้มีหลายชุมชนไม่ต่ำกว่า 2-3 ชุมชนนะครับแล้วที่นี่เนี่ยก็มีประชากรอยู่จำนวนหนึ่งรายล้อมรอบเนี่ยบริเวณเขตศรีนครินทร์เนี่ยทะลุออกไปข้างหลังสุเหร่าก็จะเป็นคลอง นะฮะก็จะกระจุกตัวกันอยู่เป็นชุมชนสุเหร่าฮายีมะนะฮะสุเหร่ายีมะหรือว่าผู้ที่บริจาคนะครับหรือว่าเป็นคนแรกๆนะที่มีเป็นผู้ที่ สร้างบริเวณมัสยิดขึ้นมา สร้างมัสยิดขึ้นมาก็จะมีชุมชนอยู่รายล้อมนะครับ อย่างหน่วยงานบางหน่วยงานเขาเอามาให้เนี่ยจำนวนประชากร ตกแล้วหลังคาเรือนมีอยู่ประมาณ150แต่บางทีมามอบให้ไม่กี่ชุดเพราะว่ากำลังเขาไม่สามารถจะทำได้มากนะทางชุมชนก็จะแจกกันยังไงล่ะมันก็ไม่ได้ทุกบ้านใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอความช่วยเหลือเราก็ลงพื้นที่มาดูหยิบเลยครับ ลงพื้นที่มาสำรวจดูนะฮะทีมงานของยังมีเรา พอมาดูแล้วมาพูดคุยแล้วนะครับก็เป็นอย่างที่ เห็นว่าสมควรที่จะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนที่นี่นะครับโอ้ยทุกคนดีใจมากเดี๋ยวลองไปฟังดูนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้แจกชุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา จะมอบให้ อีกชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปฟังว่าปกติแล้วที่เนี่ยเขาประสบปัญหาในด้านใดบ้างตลาดถ้าเขาจะไปจ่ายตลาดนะเขาต้องไปตลาดบางกะปิเนี่ยเป็นตลาดที่เรียกว่าใกล้ในย่านนี้มีอีกที่หนึ่งคือตลาดเอี่ยมสมบัตินะครับอยู่ย่านนี้แหละ ย่านอ่อนนุชพัฒนาการ นะครับอุดมสุข แต่ว่าคนที่นี่ก็ส่วนใหญ่ไปจะจับจ่ายที่ตลาดบางกะปินะครับ เรียกว่าโควิดครั้งนี้เนี่ยก็กระทบกันไปหลายชุมชนนะฮะ อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับที่เราเนี่ยตระเวนผ่านทาง รถพุ่มพวง นะฮะ ขนมา มีเท่าไหร่ขนมาวันนี้บรรยากาศอึมครึมหน่อยนะครับมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่ในกรุงเทพนะฮะ อัมพานท่านผู้ชมว่าไงบ้างมีใครดูไหมเนี่ย
มีสวัสดีทักทายเข้ามา
สวัสดีครับทักทายทุกท่านด้วยนะครับ ทักทายถ้ามาที่นี่นะชุมชนมุสลิมเนี่ยเราก็จะให้คำทักทายเป็นภาษาอาหรับนะครับถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าขอความสันติ จากพระผู้เป็นเจ้านะครับได้ประสบแด่ท่านพี่น้องทุกท่านเราใช้คำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นี่คือคำทักทายและเราก็สวัสดีเหมือนกันตามภาษาคนไทยแล้วก็ยกมือไหว้ได้สวัสดีได้นะครับแต่การให้สลามหรือว่าการทักทายด้วยคำภาษาอาหรับเนี่ยเหมือนกับเป็นการอ่านขอพรให้นะครับ คนมุสลิมก็ใช้คำทักทายแบบนี้เป็นการเหมือนกับขอพรให้ ได้รับแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ ขอความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะฮะได้ ดลบันดาลในสิ่งที่ดีงามนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเราก็จะมีทั้งความเชื่อทางจิตใจและเราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปด้วยรับมาเลย
ให้พี่ต้นไปพูดคุยก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้ค่อยยกเดี๋ยวฝากพี่ต้นยกก็ได้ไปพูดคุยกับ
อ๋อมาคุยหน่อย
ผู้คนก่อน
ปะ
พี่จะไปใช่ไหมหนู
ใช่ใช่ใช่ ไหนไหนมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย
คุยกับใครคะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
อ่า คนไหนเป็นคนแจ้งขอความช่วยเหลือไป
หนู
คนนี้
ค่ะ
อ่านี่ชื่ออะไรครับ
กฤษณาค่ะ
ชื่อกฤษณาชื่อมุสลิม
อาติกะ
อติกาอ๋อติดต่อไปยังไงครับ
ก็ติดต่อทาง topnews ไปสื่อ
อืม ติดต่อไปใช่ไหมฮะแล้วก็ได้รับการลงพื้นที่เมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ ประสานจากคุณประวิตร
อ๋อพี่ประวิตรนี่พี่ประวิตรอยู่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่พี่ประวิตรลงพื้นที่มาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีผู้ติดโควิดที่นี่เป็นยังไง
ผู้ติดโควิดที่นี่ก็คือเราจะดูแลกันคือแบบว่าถ้าเรารู้ว่าตรงบ้านไหนที่มีผู้ป่วยที่ติดเราจะเข้าไปดู แล้วก็จะส่ง ตัวผู้ป่วยเข้าไปทำการกักตัว
อ๋อ ก็เห็นบอกว่ามีศูนย์พักคอยด้วยใช่ไหมครับ
ศูนย์พักคอยอยู่ที่อันกุบลอค่ะ
อ๋ออันคุบรอ
ค่ะ
อ่าแล้วที่นี่มีติดประมาณสักกี่คนได้ในช่วง2-3 เดือนน่ะนะ
คือติดนะจะมีแบบว่าบ้าน
เป็นสิบไหมเป็นสิบหลักสิบคนไหม
ได้ค่ะได้
หลักสิบคนในช่วงประมาณคิดเนี่ยเดือนให้หลังมาเนี้ยเดือน2 เดือนมาเนี้ย
เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ค่ะ
อ๋อเดือนที่แล้ววันนี้หนักหน่อยใช่ไหม
ค่ะเดือนที่แล้วกับเดือนนี้คลัสเตอร์ใหญ่คลัสเตอร์ใหญ่ก็คือจะเป็นแบบว่า ครอบครัวหนึ่งจะมี9คน
อืม
8คนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะให้
อ่าอ่าอ่า ได้ได้ทักทายก่อนเขากลับแล้วพี่เขากลับแล้วอ๋อ เชิญก่อนเชิญก่อน อ่านี่ฮะ
เราไปเดินข้างนอกได้นะ
ใช่ใช่เนี่ยฮะท่านผู้ชมบรรยากาศก็ประมาณนี้คุณพี่อาติกาจำได้แต่ชื่ออาติกานะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาติกาค่ะ
<laughs> ติกฤษณา
ใช่กฤษณา
กฤษณานะฮะโอ้ชื่อหอมด้วยดอกไม้กฤษณาไม้กฤษณาไม้กฤษณา
<laughs> ไม้หอม ใช่ค่ะไม้หอมค่ะ
อ๋อแล้วพอได้รับการประสานงานติดต่อมาปุ๊บเนี่ย
ก็จากคุณประวิตรเขาจะโทรเข้ามาค่ะโทรเข้ามาว่าเราเป็นชุมชนแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
อืม อื ม
เราก็จะถ่ายรูปชุมชนให้เขาดูแล้วเราก็จะขอแบบว่า อาหารคือพวกข้าวกล่องและถุงยังชีพเราก็จะขออีกครั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อ๋ออ่า
คือเราก็จะให้เขาดูข้อมูลในชุมชนว่าเราได้รับความเดือดร้อนมีผลกระทบแบบนี้แบบนี้ค่ะ
อ่าคุณพี่เห็นถุงหรือยังชีพหรือยังว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไม่ยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะ
ยังไม่เปิดดูเหรอเดี๋ยวดูก่อนอ่ะให้แอบดูก่อนเดี๋ยวมาถามนะว่าเป็นยังไงเห็นแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ให้แอบให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างว่าข้างในทำไมเห็นถุงถือกันแบบที่แรกนึกว่าเบาๆใช่ไหมพอถือไปโอ้โห อย่างนี้เลย ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฮาลาลหมดเลยเนี่ยที่อยู่ข้างบนนี่คือของเบาสุดของที่แตกง่ายสุดก็คือพวกขนม นี่นะครับ ให้พี่เขาดูแล้วข้างในนู้นมีไข่ไก่ใช่ป่ะไข่ไก่ มีไข่ไก่ด้วย เนี่ย ก็ประมาณนี้มีแผงไข่ไก่ด้วยแต่ไข่ไก่เนี่ยอาจจะต้องให้ทางทีมงานที่นี่นะทีมทุกคนช่วยอาสาสมัครช่วยกันแจกจ่ายเพราะไข่ไก่ก็มาเป็นแผงแบบ <laughs> มัน
โอ้วันนั้นที่ไปรับข้าวกล่องที่ topnews ก็โอ้โหประทับใจนะ
อ๋อมารับข้าวกล่องที่ topnews ด้วยครัวปันอิ่มใช่ไหม
ไปที่ topnews เลยค่ะค่ะครัวปัน
ครัวปันอิ่มเป็นยังไงบ้างครับเห็นจากถุงแล้ว
โอ้โหประทับใจมากก็ขอบคุณแทน คนในชุมชนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ของที่ให้มาเนี่ย สมบูรณ์มากครบถ้วนดีแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ
ไหนคนไหนเป็นแฟนข่าวรายการไหนบ้าง
อ๋อทั้งทีมเลยค่ะ
ไหนคนไหนเคยดู topnews บ้าง
อ๋อดู
เคยดูค่ะเคยดู
ดูรายการอะไรครับเนี่ย
ที่เขาข่าวเกี่ยวกับเรื่องข่าวอะค่ะมันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับที่ว่าคุณอาชลีอะไรเงี้ย
อ๋อท็อปข่าวเที่ยงอ๋อเอาแล้วจะ
ชอบมากใช่ใช่เขาเก่งมาก
จำใครได้อีกจำใครได้อีก
คุณอาชลีแล้วก็ ต้องสามีค่ะเพราะสามีนี่เป็นแฟนรายการเลยอะ
อ้าวอ๋อเป็นแฟนรายการนี่ดูอยู่ใช่ไหมเนี่ยถึงว่าไม่ยอมออกมารับของเลย
ชอบ ใช่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ครับ
topnews มากมากเลยค่ะที่แบบ ได้ให้โอกาสตรงนี้กับพวกเรากับผู้ที่แบบนะ ช่วงนี้วิกฤตด้วยแล้วก็โควิดด้วยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับครับครับขอบคุณครับนี่ฮะแล้วก็ทำไลฟ์สดอยู่ในแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ยังมีเรานะเข้าไปช่วยกันแชร์ได้นะฮะให้เห็นถึงบรรยากาศ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้
นะครับหากมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องนะครับอาจจะต้องมาอัพด้วยเพราะว่าอาจจะมีบางอย่างมันไม่ทั่วถึงเรื่องของระยะเวลาเรื่องการเดินทางอะไรอย่างนี้
ได้ ได้ โอ้อัลฮัมดุลิลละห์แล้วแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็คือเป็นคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นคำหนึ่งที่เหมือนกับเป็นการกล่าวตอบรับดุอาหรือเป็นการกล่าวขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยคนมุสลิมเขาก็มักจะพูดคำอย่างเงี้ยด้วยกันนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยคนไหนอีกคนพี่
ใช่
อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นอะไรนะอันนี้เป็นรองประธานแนะนำตัวนิดหนึ่งชื่ออะไรครับ
รองประธาน ครับ ครับผมชื่อสุรัตน์วังเย็นครับเป็นรองประธานชุมชนดารุณอามีนครับ
ดารุณอามีเป็นยังไงบ้างถ้าดูจากสถานการณ์โควิดนะจนมาถึงวันที่มีโครงการต่างๆมาช่วยเหลือให้
ก็ดีใจนะครับ ที่ได้มีโครงการถุงยังชีพเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องในประชาชนที่ขณะที่ได้รับความเดือดร้อน
อืม
มีผลกระทบเกี่ยวกับโควิดทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดทุกครัวเรือน
อืม
ก็ ถุงยังชีพนี้ก็มาช่วยแบ่งเบาภาระ
อืม
ในความเดือดร้อนลงไปได้
ใช่
ประมาณหนึ่ง
ปกติที่เนี่ยคลึกครื้นนะเพราะนอกจากสวนอาหารมีคนมาละหมาดแต่ตอนที่สุเหร่าปิดมัสยิดปิด
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะจนปิดจนกว่าจะเบาบางลงจนกว่าจะได้รับการอนุญาตดูว่าคนในพื้นที่มีการฉีดวัคซีนแค่ไหนปริมาณโควิดติดโควิดกันมากน้อยแค่ไหนถึงจะขอเปิดได้ใช่ไหมฮะอันนี้มีโครงการว่าจะเปิดยังเปิดเมื่อไหร่
ใช่ ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่เพราะว่า มี น่าจะมีแล้วล่ะครับเพราะว่า
จากสำนักจุฬา
เดือนหน้าเนี่ย
สำนักจุฬาแจ้ง
จะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
อ๋อ
จะมาจัดฉีดตรงนี้ล่ะ
อืม
เพราะเข็มหนึ่งฉีดไปแล้วเข็มสองก็จะฉีดเดือนตุลา
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นคิดว่าคงจะมีการเปิดมัสยิดแล้ว
โอเค อินชาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาให้นะครับหรือถ้าคนพี่น้องชาวไทยพุทธที่เขาดูอยู่เขาก็อยากจะให้วัดมัสยิดโบสถ์ทุกอย่างนะเปิดจะปกติแต่ต้องวิถี
ครับ ใช่ ใช่
New Normal นั่นเองนะฮะเราจะต้องอยู่กันกับมันไปอีกยาวๆนะครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง ครับ ครับผม
วันนี้ขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะทรงประทานความดีงามแก่ทุกท่านด้วยนะคุ้มครองผ่านบททดสอบนะฮะคนมุสลิมเขาเรียกว่าบททดสอบแต่ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเรียกว่าผ่านวิกฤต
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะก็อยู่ที่การเรียกไม่เป็นไรแต่สื่อความหมายเหมือนกันนั่นเองขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับเอาละเดี๋ยวไม่รบกวนเวลาให้เขาช่วยกันแจกจ่ายกันต่อนะครับ น่ารักมากนะเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่น่ารักมากแฟนคลับ topnews ที่เหนียวแน่นมาทีเดียว แล้วนี่ฮะแผงไข่ไก่มาจากกระทรวงแรงงานนะฮะโดยรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะครับก็มอบที่มามอบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะมามอบให้ 15,000 ฟอง นะ โดยมีท่านโฆษกเนี่ยมาเป็นตัวแทนให้มาขนมาให้ถึงที่ topnews เลยเนี่ยแล้วก็นำไปแจกถือระวังระวังนะจ๊ะ <laughs> นี่เนี่ยซ้อนกันไปถือกันไปนะฮะระมัดระวังหน่อยนี่พยายามแบบทนุถนอมนะแบกกันมาขนาดนี้ โอเคให้ดูบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยวให้สัมภาษณ์พี่นักข่าวก่อนนะ
เดี๋ยวของพี่เปาจะให้พูดถึงที่มาที่ไปของการ
นี่พี่ตอมไม่ปิดไมค์เนาะ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่เป็นไรธรรมชาติหรือจะเอาไมค์ไปบรรยายเอง
ไม่เอายังไงเนี่ยเดี๋ยวหนูจะถ่าย
เหน็บให้หน่อยมองไม่เห็นละ
ไปแล้วค่ะเสร็จแล้ว
นี้นะคะเป็นสัมภาษณ์สำหรับ
เดี๋ยวของพี่เราจะให้พูดถึงที่มาของการมามอบถุงยังชีพให้กับที่ชุมชนมัสยิดแห่งนี้นะคะ
ครับ
เป็นการกล่าวให้กำลังใจคนที่ชุมชนสักเล็กน้อยนะคะ
ครับ จะถามมาคำถามเดียวกันเลยหรือว่าให้ตอบเลยหรือว่าจะให้รวมเลย
รวมเลยก็ได้ค่ะ
รวมเลยโอเค ครับ
ค่ะ
ที่มาของการมามอบถุงยังชีพในโครงการยังมีเราเนี่ยนะครับให้แก่ชุมชนมัสยิดดารุ้ลอามีนเนี่ยก็คือว่าเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวชุมชนนะฮะผ่านทาง LINE แอดนะฮะของ Top Care ติดต่อเข้ามาปุ๊บทีมงานของยังมีเราก็ติดต่อกลับไปหาว่าผลกระทบจากโควิดที่ได้รับเนี่ยมีประมาณไหนสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนเป็นอย่างไรรวมถึงสถานที่พอเรารู้ว่าส่วนใหญ่ 100% เป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อาศัยกันอยู่บริเวณศรีนครินทร์ซอย 30 นี้นะฮะก็ลงพื้นที่มาพอลงพื้นที่มาเราก็ไม่เห็นความเดือดร้อนเพราะปกติเนี่ยบอกว่าชุมชนนี้เวลาได้รับของแจกนะมอบถุงยังชีพมาต่างๆนานาก็จะได้ในจำนวนที่ไม่มากพอเพราะว่าเวลาให้เขาจะให้กันเป็นเขตก็จะเจียดมาได้แค่นิดเดียวแต่พอมีโครงการยังมีเราเขาขอความช่วยเหลือมาทางเราเราลงพื้นที่มาปุ๊บแล้วก็เห็นถึงว่าโอ้โหจำนวนประชากรที่มีครัวเรือนอยู่ตั้ง150ครัวเรือนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ตามกำลังที่เรามีอันไหนที่เราจะพยายามทำได้แล้วก็ช่วยทำให้เต็มที่ที่สุดเราก็เลยจึงจัดมาให้ตั้ง130ชุดนะครับแล้วก็ยังจะมีแผงไข่ไก่นะฮะที่ทางรัฐมนตรีแรงงานมอบมาให้ด้วยเอามาสมทบเพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนที่แรกนะที่ topnews เข้ามาในพื้นที่เขตสวนหลวงก็อยากจะขอให้กำลังใจพี่น้องทุกศาสนานะครับทุกชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับเท่าที่เราจะทำได้เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันสู้ๆนะครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ
จากทางบ้านนะคะ
ว่า
นี่ค่ะ ไข่
ไข่มอบอาทิตย์ที่แล้วนี่อ๋อไข่มาเมื่อวันศุกร์นี่เอง ไข่เพิ่งมาเมื่อวันศุกร์วันนี้วันจันทร์ยังได้อยู่นะไข่ไก่มาเราก็ไม่ได้แบบอยู่ในที่ที่ร้อนมากอ๋อมีคำถามมามีใครอีก
แล้วก็
ไข่ยังอร่อยอยู่ไข่ไม่เสียนะ <laughs> โอเคดีๆฮะขอบคุณมากครับไม่อยากเราได้รับมอบมาเราต้องรีบเร่งระบายให้หมดแต่ชุมชนนู้นชุมชนนี้
โครงการนี้ดีมากๆเลยค่ะ
นะครับ เนี่ยแล้วส่วนใหญ่ในนั้นก็จะเป็นข้าวสารถุงนึงกิโลนะ
ค่ะ
5 กิโลนะอยู่ข้าวสาร5 กิโลอยู่ในถุงแล้วก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะสารพัดยี่ห้อที่เป็นฮาลาลนะจายารุสกีซือดะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นแล้วก็มีขนมขบเคี้ยวที่เป็นฮาลาล
แล้วก็ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องด้วย
แล้วก็ชุดยา
ชุดยาด้วยชุดยาสามัญยาสมุนไพรนะครับนี่ให้ดูที่มัสยิดนี่เขายังปิดอยู่นะ ตามประกาศของสาธารณสุขนะฮะ เช่นเดียวกับวัด โบสถ์นะครับมัสยิด ยังปิดอยู่ ฉะนั้นช่วงนี้อย่างละหมาดวันศุกร์เนี่ยผมก็จะมาละหมาดไม่ได้นะก็จะเขามีการอนุโลมนะในช่วงที่มีโรคระบาดนะครับแต่ทุกอย่างเราก็ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมที่เคยมานั่งกินข้าวตรงนี้นะมีหลากหลายร้านมากเลยมันเยอะมากๆประมาณ 10-20 ร้านเนี่ย ก็ฝากเอาไว้นะผู้ชมถ้าใครที่ผ่านมาย่านศรีนครินทร์นะอาจจะเห็นว่ารถติดเอาอย่างนี้แวะกินข้าวก่อนดีกว่าแถวแถวศรีนครินทร์ซอย30นะครับที่ชุมชนมัสยิดดารุ้ลอามีนศรีนครินทร์30ย้ำนะศรีนครินทร์30เขตสวนหลวงกรุงเทพใครไปย่านบางนาใครจะไปอ่อนนุชพัฒนาการไปลาดกระบังสวนหลวงโอ้แถวนี้นะ location ดีแถวแถวซีคอนพาราไดซ์พาร์คนั่นเอง นี่ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปมอบของกันต่อนะฮะตามที่เรานัดหมายว่าช่วงกี่โมงช่วงกี่โมงมากี่คนนะครับจนกว่าจะครบตามจำนวนแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุก กำลังใจที่ส่งต่อผ่านโครงการยังมีเราชุมชนหน้าจะเป็นที่ไหนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วท่านจะได้พบได้เห็นนะครับหรือใครอยู่ชุมชนไหนได้รับความเดือดร้อนอยากจะขอความช่วยเหลือติดต่อเข้ามาผ่านทางท็อปแคร์สแกนไลน์เข้าไปดูในรายละเอียดได้เลยนะครับตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับขออนุญาตกล่าวคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ